สวัสดีคุณผู้ชมที่น่าทุกคนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Elden Ring Shadow of the Erdtree ใน NPC Quest Part ที่ สาม กันนะครับ เป็น quest สุดท้ายกันแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้ quest ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของ Trina นะครับ แล้วก็ Thiollier นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันส่วนของเนื้อเรื่องตอนจบกัน แล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ เราเปิดมาด้วยเบสเมอร์กันเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมาทบทวนกันนะครับ ว่าการแลกแบบไหนจะเหลือใครบ้างที่อยู่ตอนจบนั่นเองนะครับ แล้วตอนสุดท้ายเราควรเรียกเพื่อนหรือไม่ควรเรียกนะฮะ <laughs> นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ เนื้อหาภายในวันนี้นะฮะ แล้วก็เก็บเมสเมอร์ไว้จบตอนจบเอานะฮะ จริงๆแล้วเมสเมอร์สามารถฆ่าได้ตั้งแต่ อี พี หลังจากจบ อี พี หนึ่งได้เลยนะครับผมอ่า โอเค แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนเกี่ยวกับ quest ของมัวด้วยนะครับ ผมทำพลาดไปจริงๆนะฮะ ก็ ยังไงก็ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะมาทำ quest แยกเอาไว้ให้หรือเปล่านะครับ ตอนนั้น quest อื่นไม่น่ามีปัญหานะครับ โอเคครับจบไป เราจะไปเริ่มที่ quest ทรีนากับทีโอริเย่กันเลยนะครับ ที่อยู่ที่ทางใต้ของ สุดเลยนะครับ จะอยู่ที่กางเขนชายฝั่งทะเลครามนั่นเองนะครับ เป็นแบบด้านล่างของ DLC Shadow of the Erdtree นะครับผมดินแดนเงาขั้นแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมเดินลงมาเราจะไปถึงตรงนี้ครับโลงหินใหญ่ ซึ่งโลงหินใหญ่ตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของพื้นที่หลุมใต้ดินนะครับ ซึ่งเราจะเดินไปตามนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมดูตามผมได้เลยนะฮะ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่มิเคล่าเนี่ยเขาขังในส่วนของทรีนาไว้ ทรีนาก็เป็นครึ่งหนึ่งของมิเคล่านะครับ เท่าที่ผมทราบมานะฮะ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะฮะ ทรีนาก็เป็นเหมือนร่างอีกร่างหนึ่งของในส่วนของมิเคล่าที่มิเคล่า ทิ้งร่างเอาไว้นะครับ ก็เอาไว้ในโลงหินเนี่ยแล้วก็ขังเอาไว้นะครับ แล้วก็มี เป็นทหารคนตมนะฮะ เป็นคนที่เฝ้าเอาไว้นั่นเองนะฮะ โอเค เดินลงมาสุดเลยนะฮะ เราจะเจอหลุมยักษ์ตรงนี้นะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ คุณผู้ชมก็เดินลงไปปกติได้เลย ระวังไอ้พวกทากสีม่วงๆพวกนี้ด้วยนะฮะ อย่าให้มันดูดเอาแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะเดินลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วก็วันนี้การตอบคำถามจะมีอยู่แบบเดียวนะครับ จะเป็นการตอบคำถามระหว่างทรีนากับทีโอริเย่นั่นเองนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นในโหมดของในเรื่องนะครับ แล้วก็ตอนจบจะเหลือใครบ้าง แล้วก็ quest ไหนนะฮะ ที่คุณผู้ชมคิดว่าอาจจะไม่มีคนมาช่วยมันก็อาจจะมีก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินลงมาสุดตรงนี้เลยเรื่อยๆนะครับผม เราจะมีจุดพรสองจุดให้เปิดตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้คือ โลงหินใหญ่นั่นเองนะครับผม อ่า เปิดพรเลยชุดเอเลเมอร์หนามเหล็กนะครับ ชุดนี้ อ่า หลุมใหญ่นะครับ พอเปิดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะ เข้าไปอีกทีหนึ่งมันก็จะมี ในส่วนของพรอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้จะมีศัตรูหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกโทร พวกทาก แล้วก็พวกปีศาจกระดูก แล้วก็ไอตัวที่เป็นเหมือนตัวกลมๆ ที่สามารถเรียงๆกันเป็นชั้นๆได้ ที่ปล่อยเลเซอร์ได้นะฮะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ โอเค เริ่มแรกมานะครับ ผมจะใช้เป็นดาบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ใช้ท่าเท่าสงคราม จอมเสียบอัคคีนะ จะสามารถจัดการเจ้าพวกนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ ผมทำแค่นี้ แล้วก็ตีแค่นี้ครับ มันก็จะล้มแล้ว อันนี้ก็เป็นฝากไว้กับคุณผู้ชมนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บเราตกมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมาถูกอีกที่หนึ่งให้เราเปิดจุดพรนะครับแถวนี้ก่อนนะครับ พอเปิดจุดพรเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ จะสามารถที่จะ เดินไปเก็บอาวุธนะครับของทรีนาได้ก็คือเป็นดาบนิทราของทรีนานะครับพอเปิดจุดพรเสร็จให้เลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บเดินลงมาข้างๆแบบนี้นะครับมันจะมีทางลงมานะครับ อ่าค่อยๆเดินลงมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตายนะเดินลงมานะครับ มาอีกชั้นหนึ่งครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้ไม่มีของอะไรนะครับผมดูให้แล้ว อ่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปอย่างนี้นะครับเข้าไปในถ้ำตรงนั้นเลยครับแต่ระวังเข้าไปในถ้ำเนี่ยอย่าเดินเข้าไปตรงๆนะฮะเนี่ยเป็นต้นจะเป็นแบบผมแบบนี้ฮะ อ้าวเช็ดเคแดกกูซะเออเฮ้อไอ้แเกือบหมดหลอดนะฮะ นั่นแหละฮะ แล้วก็ไปเก็บดาบของทรีน่านะครับผมอ่าดาบนิทราของทรีน่าตีตีอยู่หลับๆนะครับผมเสร็จแล้วนะครับพอผ่านมาแล้วก็จะผ่านในพวกที่มันเป็นเหมือนไอตัวกลมๆที่ปล่อยเลเซอร์ได้คุณผู้ชมมีโล่ก็ใช้โล่แล้วกันนะฮะจะได้กันมาแล้วก็ไม่ก็ถ้าใครจุกไม่เก่งนั่นเองนะครับ พอเดินมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมจะมาเจอจุดตรงนี้ที่เป็นจุดพออีกจุดหนึ่งก่อนที่เราจะไปเจอกับบอสนั่นเองนะครับผม ซึ่งจุดพรตรงนี้ก็จะมีเหล่าพวกน้องแพะพวกนี้อยู่นะฮะ อ่าพอจุดพรตรงนี้เปิดเสร็จนะครับก็จะเป็นจุดข้างล่างครับให้กระโดดลงไปหาบอสโคลนตมนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันในบิวสายฟ้าแห่งมังกรนะฮะชุดอัศวินมรณะมันเป็นชุดที่ทำให้เพิ่มพลังโจมตีของ ในส่วนของมนตรามังกรนั่นเองนะครับ อ่ากระโดดลงมานะฮะเราสามารถเรียกทีโอริเย่ออกมาช่วยเราได้นะครับผมเพราะว่าทีโอริเย่เนี่ยลงมาอยู่ตรงนี้แหละครับผม อ่าเสร็จแล้วเปิดขึ้นมานะฮะแล้วก็อยากเรียกทีโอริเย่ก็เรียกมานะครับพี่คนนี้เขาตีแรงมากนะฮะ หนึ่งนะฮะผมดูครับถ้าตีสองทีคือตายฮะ โอ้โหเออเฮ้อจุกไปเลยจุกไปเลย เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะครับพี่โคนคนนี้นะฮะเขาจะแพ้ในส่วนของกายภาพทั้งหมดแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะตีเขาไม่ค่อยโดดนะฮะแล้วก็พวก ท่าพลังต่างๆส่วนใหญ่เขาก็จะแพ้ด้วยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู damage ที่ผมจัดให้พี่โคนเขาเน้นๆเลยนะฮะ กับสายฟ้ามังกรนะครับผมโจมตีสายฟ้ามังกรโบราณปั๊ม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 โอ้โหเยโดโอ้โหสกัดดาวรุ่งยิเค อ่าแล้วก็หาจังหวะอีกทีนึงนะฮะแล้วก็ถ้าเขาใช้ท่านี้ให้คุณผู้ชมกางโล่ก็ได้นะครับซึ่งโล่ผมเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะเข้าเนื้อแบบนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมมีโล่พวกที่เป็นโล่แบบ โล่ลายนิ้วมืออะไรพวกนี้ครับผมมันจะกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไม่ได้เข้าเนื้อนะครับเรียบร้อยครับผมตาย ขอแค่สองทีกันนั่นแหละฮะเรียบร้อยไปฮะความทรงจำของโคลนตม มันก็คือเป็นเหมือนนักรบที่ตายนะครับแล้วก็อยู่ในตรงนี้อยู่ในโคลนเนี่ยนะฮะก็ สะสมกันและกลายเป็นร่างเป็นอัศวินโคลนตมนั่นเองซึ่งเฝ้า ทางเข้าของการที่จะไปหาเซนทรีนานั่นเองนะครับ โอเคครับเริ่มมาเราจะมาเข้าส่วนของหลุมกันตรงนี้ คุณผู้ชมจะเจอทีโอริเย่ตัดพ้อตัวเองอยู่นะครับว่าเขาอยากได้ทั้งพิษนะฮะอยากจะนอนอย่างเดียวเลยนะฮะ ในของทรีนานั่นเองนะฮะเสร็จแล้วนะฮะให้เราคุยกับทีโอริเย่ก่อนนะครับพอคุยกับทีโอริเย่เสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่าโอ้เจ้านี่เอง แต่คราวนี้เขาอะอยากที่จะได้ฟังเสียงของทรีนานะฮะคือเขาเป็น เป็นสาวกอะฮะแต่ว่าทรีน่าไม่ยอมคุยกับเขาเขาจะคุยแต่กับเรานะฮะ ซึ่งมันจะมีสูตรครับ คุณผู้ชมจะต้องกินน้ำหวานนะครับ ทั้งหมดนะครับผม กินทั้งหมดประมาณ สี่ ครั้งทรีน่าถึงจะคุยกับเรา ซึ่งการกินทุกครั้งตายทุกครั้งนะฮะ ซึ่งมันจะต้องคุยทั้งหมด หก ครั้งนะครับ พอเราคุย สี่ ครั้งเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะดูดน้ำหวาน ถ้าใช้ภาษาอังกฤษก็จะเป็น drink nectar นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ พอเราดื่มไป สี่ ครั้ง จะมีบทสนทนาเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนะฮะ ว่าผมจะตายรัวๆสี่ครั้งให้ดูเลยนะฮะ แบบเร็วๆนะฮะ อืม หนึ่งครั้งนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมมองดีๆนะฮะ ทรีน่าจะเป็นเหมือนนอนอยู่แล้วก็เอียงตัวลง ครั้งที่สองครับผม ครั้งที่สามครับผม อ่า แล้วก็พอมาถึงครั้งที่สี่นะฮะ ทรีน่าจะเริ่มสงสารเราแล้วฮะ <laughs> แล้วก็จะคุยกับเราแล้วฮะ <laughs> อ่า ภาพมันจะเป็นสีดำๆช้าๆลงนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ หยุดมิเคล่าที เพราะว่าเขารู้นะฮะ รับรู้ว่ามิเคล่าจะทำอะไรนะครับ เด็กคนนั้นขึ้นเป็นเทพนะ อันนี้คือบทความครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็จะตายแล้วเกิดใหม่ แล้วก็จะมาคุยกับ thiollier ใหม่นะครับ พอเรามาคุยนะฮะ เราก็จะบอกความกล่าวของทีน่าไปนะครับ พอเราบอกไปเสร็จปุ๊บ คราวนี้ thiollier ก็จะแบบไม่พอใจเรานะฮะ อารมณ์แบบว่าอย่ามาหลอกกัน ทำไมทำทำอย่างนี้ เจ้าจะได้ยินได้ยังไง ข้าเป็นศิษย์รักนะเว้ย ทำไมข้าถึงไม่ได้ยิน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คราวนี้นะฮะ เราก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะบอกว่าเรานี่หยามมาก ทั้งที่เราพูดความจริง พอเรากินครั้งที่ห้านะครับ ทรีน่าก็จะคุยกับเราต่อในความฝันเหมือนเดิมนะฮะ เออเฮ้อตายเอื้ออ่า โอเคครับ เขาจะคุยกับเราต่อนะครับผม การเป็นเทพไม่ต่างอะไรกับการถูกจองจำ ไม่มีใครช่วยเทพที่ถูกจองจำได้หรอกนะ
Beyond saving.
อ่า เสร็จแล้วนะครับ พอเรากินครั้งที่ห้าเสร็จปุ๊บ thiollier จะโกรธเรามาก แล้ว thiollier ก็จะมาบุกรุกเราสู้กับเรานะฮะ ถึง thiollier จะตายนะครับ thiollier ก็ไม่ได้ตายจริงนะฮะ เขาก็จะมาช่วยเราได้นะครับ ตอนจบ อ่า thiollier นี่เป็นสายน้ำหอมพิษเลยนะฮะ โดนไปหนึ่งดอกฮะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแม่งตีอย่างเราอย่างแรง เราตีอย่างอ่อนเลยนะฮะ เรียบร้อยไปฮะ โอเค thiollier ก็จะแบบว่าไปตัดพ้อต่อในถ้ำต่อนะฮะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย อันนี้เป็นเครื่องรางนะครับ รอยยิ้มแห่งทรีน่าเป็นเครื่องราง ถ้าศัตรูหลับรอบๆข้างเราหลับ เราพลังโจมตีเราจะเพิ่มฮะ <laughs> อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาหา thiollier ทีหนึ่ง เขาก็จะพูดเราแบบอ๋อ ข้าไปทำอะไรไม่ได้เลย ตัดพ้อตัวเอง แล้วเขาก็ถามว่าที่เรื่องที่เราพูดเนี่ยมันจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่บทมันจะจบแค่นี้นะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บให้เราไปกินน้ำหวานครั้งสุดท้ายนะครับ พอกินน้ำหวานครั้งสุดท้ายมันจะมีบทความครั้งสุดท้ายครับว่า ให้เราจัดการกับมิเคล่านะฮะ พอหมดอันนี้นะครับ พอกินไปหกครั้งปุ๊บบทสนทนาจะซ้ำนะครับ และเราจะกลับมาหาทรีน่าอีกทีหลังจากที่เราพิฆาตradahnกับมิเคล่าได้นั่นเองนะครับผม ช่วยสังหารมิเคล่าที ได้โปรดให้อภัยเขาเถอะ เพราะว่าจริงๆแล้วทีน่านี่เป็นครึ่งหนึ่งของมิเคล่านะฮะ อ่าเราก็จะบอกคำกล่าวของเขาไปนะครับผม ก็คือยังโกรธเราอยู่นะฮะทำไมเขาคุยกับมึงไม่คุยกับกูอะไรเงี้ยนะฮะ แต่กูก็ไม่ได้ พิษเพิ่มด้วยกูกะนอนยาวๆเลย <laughs> จบแล้วนะฮะ ก็ทรีน่ากับในส่วนของ thiollier นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะเดินทางมาจากห้องมืดของเมสเมอร์เดินออกมาเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมจะออกไปที่สถานที่ที่เรียกว่าซากโบราณสถานเรานั่นเองนะครับผม โดยที่สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ จะเป็นสถานที่ที่ก่อนที่จะถึง map สุดท้ายนั่นเองนะครับผม คุณผู้ชมจะพบกับเขาคนนี้ฮะ เขาคือซาวซ่านั่นเองนะฮะ คลิปที่แล้วที่ผมเคยทำในส่วนของชุดอัศวิน อัศวินเพลิงไปนะครับ ที่ผมบอกว่าจำไม่ได้ว่ามันเก็บตรงไหน มันเก็บตรงนี้แหละครับ หมวกคลุมของซาวซ่านั่นเองนะครับ แล้วก็ได้พิรุณเพลิงมา ผมบิวแล้วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะฮะ เบาๆนะฮะพิรุณเพลิง อ่าพอเสร็จแล้วนะฮะ คุณผู้ชมจะต้องขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับผม เพื่อที่จะเปิดจุดพรตรงนี้นะครับผม ทางไปสู่ซากโบราณสถานเรานั่นเอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ระบำมาสุรเทพก็ยังมีนะครับ เอาไว้แลกสำหรับดาบแสงนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะไปเก็บของ บางอย่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีธุลีแมงป่องแมงมุมด้วยนะฮะ แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้สำรวจให้คุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีวันหลังนะครับ แต่แล้วคราวนี้พอเดินมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมีจุดลมมาหนึ่ง ถ้าใครหาไม่เจอนะฮะ ให้ใช้ตาประทับของมากิตหรือตาของม็อกก็ได้นะครับ ทุบไปทีหนึ่งอย่างนี้ฮะ เรียบร้อยฮะ เราก็จะสามารถเปิดลมนี้ขึ้นไปเก็บของได้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วจะมีจุดพรนะครับ ให้เดินข้ามซากโบราณสถานมา เราจะมาเจอกับห้องนี้นะครับ ที่เป็นห้องเสื่อมสลายนั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้มีสองชั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมรีบขึ้นมาชั้นสองครับผม แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมนะฮะ ไม่ได้ฆ่าในส่วนของฮอนเซนไปนะฮะ คุณผู้ชมจะมาเจอฮอนเซน invade แถวๆนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าหน้าห้องบอสโลมีน่านั่นเองนะครับผม สตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งดอกตูมตรงนี้นะครับ invade โดยในส่วนของฮอนเซนนั่นเอง แต่อันนี้ผมฆ่าไปแล้วมันเลยไม่มีนะฮะ ถ้าใครไม่ได้ฆ่าฮอนเซนนะฮะ มันก็จะ invade คุณผู้ชมเข้ามาตรงนี้แหละครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราสามารถเรียกเดนผู้โรยลามาช่วยเราสู้กับโลมีน่าได้นั่นเองนะครับผม ลูมิน่านี่ก็เป็น สตรีแห่งดอกตูมที่มีทั้งแมงป่องแล้วก็ในส่วนของตะขาบนั่นเองนะฮะ ซึ่งโลมิน่าจะเป็นคนเฝ้าประตูนะฮะทางที่จะไปถึงต้นไม้เงานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสถานที่ที่เราจะเปิดไปสู่แมตช์สุดท้ายซึ่งก็คือ อีเนียอิมลิมนั่นเองนะครับผม นั่นก็คือ คนที่เฝ้าไว้ครับความทรงจำของสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งดอกตูมนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดในส่วนของต้นไม้เงาตรงนี้นะครับถ้าเราทำ quest อะไรครบหมดแล้ว quest ที่หน้าครบหมดแล้วนะฮะก็ให้คุณผู้ชมมาเผาได้เลยนะครับผมมันก็จะ จบ quest ปิด quest หมดทุกอย่างนะฮะแล้วเราก็จะเข้าไปในส่วนของอีเนียอิมลิมที่มิเคล่าเขาเข้าไปก่อนเราแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในอีเนียอิมลิมก็จะค่อนข้างใหญ่มีสิงโตสามตัวนะฮะเป็นมนุษย์สิงโตที่เป็นหน้ากากอย่างเงี้ยก็จะมีลมสายฟ้าน้ำแข็งนะฮะ ตัวเนี้ยมันจะ drop ดาบยักษ์ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้นะครับผมอ่า เสร็จแล้วนะฮะพอคุณผู้ชมตอนนี้แล้วก็มันจะมี Twin Blade ที่ผมถือนี่นะฮะยูโพเลียอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะอ่าก็สามารถไปหาเก็บกันได้นะครับผมแต่เราจะมาเปิดหน้าจุดพรสุดท้ายแล้วเราก็จะไปเจอส่วนของ the gang กันแล้วนะครับผมอ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวลืมบอกไปนะครับถ้าชนะพี่คนนี้ได้ก็จะได้ดาบโค้งใหญ่มาด้วยนะครับแบบนี้นะฮะถ้าใครอยากได้นะฮะ นี่แบบนี้เลยนะฮะ พอเราเปิดจุดพรสุดท้ายเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมจะพบกับเรดาร์ครับแล้วก็ เขาก็จะอึ้งว่าเอ๊ะเรามาที่นี่ทำไมนะครับเราไม่ได้มาเพื่อมิเคล่าแน่นอนเขาก็จะมาสู้กับเรานะครับโดยที่แก๊งฝั่งเรดาร์นะครับจะเหลือในส่วนของเดนเฟย่า แค่นี้ครับสองคนแล้วก็ตัวของเรดาร์เองส่วนฝั่งเราจะมีตัวเรามีในส่วนของนาธานแล้วก็ในส่วนของทีโรเย่อ้าวนาธานคือใครครับผมนาธานน่าจะเป็นคนที่อยู่กับเผ่าเลือดของ ของม็อกที่เป็นในส่วนของลูกศิษย์เอาบักหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเขาสามารถมาช่วยเราได้นะฮะ ก็ให้คุณผู้ชมเรียกในส่วนของนาธานกับทีโอริเย่ออกมาก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากเรียกก็เรียกในส่วนของ มิมิกออกมานะครับเราก็จะมีทั้งหมดฝั่งเราจะมีทั้งหมดสี่คนนะครับฝั่งเขาจะมีทั้งหมดสามคนนะครับ เปิดมาแล้วก็จะเจอกับเฟรย่าก่อนเลยนะฮะ ซึ่งตัวปัญหาของฝั่งนู้นนะฮะที่เราเคยเจอกันก็คือในส่วนของ มัวแล้วก็ฮอนเซนนั่นเองนะครับซึ่งฮอนเซนน่ะดาบฟอลมันตีแล้วมันจะติดสถานะเลือดออกค่อนข้างโหดนะฮะแล้วมันก็จะมีท่าผีๆนะฮะก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน นอกนั้นก็จะไม่เท่าไหร่นะครับส่วนมัวน่ะถ้าโล่ตีกับขว้างในส่วนของเสื่อมสลายใส่เนี่ยก็จะค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่า เราไม่ให้มันมานะครับเราก็จัดการไปก่อน นะครับอันนี้ก็คือเดนนะฮะเดนก็จะไม่ค่อยอะไรมากครับถ้าตีระยะประชิดได้นะครับ แต่อย่าทิ้งอย่าทิ้งระยะห่างมากเพราะเดนมันกระโดดเตะได้นะครับสุดท้ายครับจะเหลือเรดาร์คนสุดท้าย ซึ่ง เรดาร์นะครับชุดของเรดาร์มันจะมีสองชุดนะครับก็คือชุดนี้แล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งที่ใส่เป็นเหมือน assassin นะฮะก็สามารถไปเก็บได้แถวๆที่ที่เราเกิดตอนแรกนะครับผมอยู่ตรงปากถ้ำนั่นเองนะครับถ้าเป็นชุดชุดในของ เรดาร์นะครับชุดสีดำๆนะครับผมพอชนะเสร็จปุ๊บเราจะได้ดาบเรดาร์มาครับแล้วเราก็จะได้ชุดครบเซตของเฟรย่ามาได้ในส่วนของอุปกรณ์ต่อยเตะของเดนอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ท่าเตะที่เท้าได้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเราจะมาเก็บชุดคลุมสีขาวของเรดาร์นั่นเองนะครับผม คราวนี้นะครับก่อนที่จะไปเจอกับบอสนะฮะถ้าคุณผู้ชมเรียกเพื่อนออกมานะครับถ้าเราเรียกตัวเดียวนะครับเลือดจะไม่เพิ่มเยอะมากถ้าเราเรียกสองตัวเลือดมันจะเพิ่มบึ้มเลยครับผมแบบมหาศาลนะครับผมคราวนี้นะแต่ว่า quest ที่ผมทำมาเนี่ยมันจะเจอแค่ตัวเดียวก็คือในส่วนของ thiollier นะที่สามารถเรียกได้แต่ผมไม่ได้เรียกนะฮะเพราะว่าอันบัคผมฆ่าไปแล้วนะฮะเพื่อแสดงให้คุณผู้ชมเห็นว่าฆ่าแล้วจะได้อะไรนะครับผม อ่า โอเคนะครับเสร็จแล้วครับวันนี้มาดูบิวเลือดแตกของผมเองนะฮะต้องขอบคุณช่อง เอ็ม แคส ด้วยนะฮะผมก็เอาบิวจากเขามานั่นเองนะฮะแต่ผมไม่ได้ใส่หน้ากากเลือดเพราะว่าอยากดู cutscene สวยๆครับผมอ่าตีแม่งเลยนะฮะ ก็จะสายนี้อาจจะต้องจุกเก่งนิดนึงนะฮะหลบๆหน่อยเพราะว่าผมก็หลบตายกับแม่งมาสองวันนะฮะตอนแรกๆนะฮะที่ไม่ได้บิวเซตนี้นะฮะ อ่าอันนี้ผมก็ห้าวซะด้วยนะฮะ คราวนี้นะครับ นี่ก็คือร่างของม็อกนะครับที่มิเคล่าไปเอามาแล้วก็ให้radahn มาสถิตใหม่นั่นเองนะครับผมก็อาจจะอารมณ์แบบ แอล จี บี ที หน่อยๆนะฮะ แต่คงเป็นแนวแบบว่าเป็นคู่ชีวิตกันมากกว่าที่ต้องแบบมีคู่ครองอะไรพวกนี้ของเทพของเขานะฮะ อ่าเสร็จแล้วนะฮะอันนี้เราก็โดนมิเคล่ากอดมันจะมีในส่วนของเครื่องหมายบนหัวใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเอาออกให้นะครับว่ามันเอาออกยังไงเพราะถ้ามันกอดสองทีคุณผู้ชมตายเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็โดนแม่งไปทีนึงนะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะฮะเกมแม่งบั๊กนะฮะเกมแม่งบั๊ก <laughs> อ่า ยิงเข้าไปปกตินี่มันชนะไปแล้วฮะไม่น่าไปกดสามเหลี่ยมค้างเลย เรียบร้อยไหมผมไม่แหละตายแน่นอนนะฮะแต่คุณผู้ชมลองดูนะฮะพอผมตายแล้ว radahn ก็ตายไปกับผมด้วย อ่านี่ก็คือทั้งหมดนะครับของวันนี้ที่เรามาฝากกันนะฮะอ่ะเฮือเฮือเฮือตายดิกูแต่มึงก็ตายด้วยradahn เออมึงก็ตายด้วยนะฮะเรียบร้อยไปนะฮะ คราวนี้นะฮะพอเราจบงานตรงนี้แล้วนะฮะก็ เราชนะใช่ไหมฮะ คราวนี้เราก็จะมาเก็บงานกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้นะครับก็คือในส่วนของ มงกุฎพรายแสงของมิเคล่านั่นเองนะฮะเสร็จแล้วคราวนี้ถ้าเราอยากจะ remove ไอ้รูปปีกที่เราตอนโดนกอดนะครับให้ทุกคนใช้รูนแห่งมิเคล่าที่ได้มาจากตัวพฤกษาเงาบอสนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีชุดของ thiollier ให้เราเก็บตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะยังไม่จบนะฮะ ถ้าสมมตินะครับสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเว้นให้เอาบัคไม่ตายนะครับ เอาบัคก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ทิ้งชุดมาให้คุณผู้ชมพร้อมกับเคียวแล้วก็ในส่วนของท่าประจำที่เป็นท่า ของเอาบัคเขานะครับเป็น skill ใหม่นะครับ อ่ะเสร็จแล้วผมก็พามาได้มงกุฎพายแสงเสร็จปุ๊บก็มาเก็บในส่วนของชุดของ thiollier นั่นเองแต่ยังไม่จบนะครับเราจะไปเก็บในส่วนของ เป็นที่ใส่ที่หัวนะครับผมเป็นอุปกรณ์ตกแต่งตัวเองของทรีน่านะครับให้เราลงไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมสวนบุปผา พอลงไปเสร็จปุ๊บที่ทรีน่าอยู่นะครับผม ก็ทรีน่าจะไม่เหลือร่องรอยความเป็น ครึ่งคนครึ่ง ดอกไม้แล้วครับก็จะเป็นแต่ต้นไม้ปกติแบบนี้เพราะว่ามิเคล่าไปแล้วนะฮะมิเคล่าตาย ในส่วนของตรงนี้ก็ ทรีน่าก็จะเป็นแค่ดอกไม้ปกติ และคุณผู้ชมก็จะได้บุปผาของทรีน่ามาเป็นอุปกรณ์ใส่ที่หัวเป็นหมวกนั่นเองนะครับผม เพิ่มค่า เอ พี เล็กน้อยครับผม สุดท้ายนะครับ ฝากเอาไว้ครับ ถ้าคุณผู้ชมมาฆ่าบอสที่เป็นไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องก็คือมีดรานะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ความทรงจำแล้วก็อย่าลืมไปฆ่านักรบไกอุสนะครับผมแม่ทัพไกอุสเสร็จแล้วปุ๊บก็มาจากการกลายเป็นเจ้าร่างแยกผู้สาเงานะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ในส่วนของความทรงจำที่ครบนั่นเองนะครับ กับบอสทุกตัวที่เราผ่าน เอ็น พี ซี กันมานะครับผมอ่าโอเคนะครับ เราจบกันไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ บ๊ายบายครับ